ร้านนี้ นี่ชื่อว่า Luigi
อะไรอะไม่ยังยังไม่ไปเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งดิยังไม่ออกรายการเลย Luigi อะไรล่ะลุยอะไรล่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
ชอบทานไหมล่ะอาหารอิตาเลียน
ชอบ
Luigi
ก็บอกว่าจะไปตอนเย็นจะไปลุยตอนนี้อะไรจะทำรายการอยู่
แหมชอบล็อกนี้จังเลย ร้านชื่อว่า Luigi
อ๋อ
แหมต้องอ่านอ่านชัดๆอย่างนี้ใช่ไหม
Luigi
Luigi
อ๋อเหมือนพี่น้องมาริโอ Luigi เป็นคนเป็นอิตาเลียนเหมือนกันเออถูกต้องถูกต้อง
Luigi เออน้องสำเนียง Luigi
Luigi ใช่อ๋อชื่อร้าน
เออ
Luigi นะคะ
เออเอาร้านนี้นะฮะเป็นอาหารอิตาเลียนนะครับบอกเลยว่าเป็นแนว modern
อืม
รสชาติก็ modern การจัดจานก็
ค่ะ
modern เมนูก็ modern นี่คุณดูแค่นี้ก่อนนี่ตัวหนังสือที่เขียนว่าไงชื่อร้าน
อ๋อ
modern ไหมล่ะ
modern อุ้ยดูดีนะบรรยากาศดี
อ่านะฮะเขาเปิดตัวกันมาวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะนี่เป็นไงแขกไปกันเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ก็เป็นร้านอาหารอิตาเลียนสไตล์ modern restaurant and bar นะคะให้คุณได้ลิ้มรสอาหารอิตาเลียนแบบต้นตำรับแท้ๆค่ะอร่อยฟินทุกเมนูแน่นอนนะคะพร้อมดื่มด่ำกับบรรยากาศร้านที่ตกแต่งในสไตล์
ฮะ
modern ให้อรรถรสร่วมกันได้อย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ
อ้าวนะฮะ
ดูดีนะ
ไปไปไปใครชอบทานอาหารอิตาเลียนไปเลยนะครับไปที่ Luigi นะฮะอยู่ที่อาคารวานิชเพลสอารีนะครับอยู่ชั้นสองอยู่ติดกับถนนพหลโยธินซอยสิบ
อืม
หรือไม่ก็โทรไปถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับที่
ว้าวร้านสวย
ศูนย์ หก ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง แปด ย้ำอีกครั้งนะฮะ ศูนย์ หก ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง แปด นะครับไม่ก็ไปที่ Facebook เลย Luigi Bangkok หรือว่า ไอ จี นะฮะ Luigi Bangkok เหมือนกันผมชอบทาน
เฮ้ยต้องไปแล้วล่ะเนี่ย
angel hair
อ๋อ
แล้วก็ผัดผัดกับเอ่อพริกแล้วก็เบคอน
พริกแห้ง พริกแห้งใช่ไหม
เออพริกแห้งเบคอนมีไหมที่นี่มีไหม
เนาะ ต้องมีแหละเขาเป็นอิตาเลียน modern ก็ต้องมีเมื่อกี้ก็มีเห็นอยู่เมื่อกี้เป็นแบบสปาเกตตงสปาเกตตี้มีพวกแบบว่าเป็นเนื้อเป็นแบบเมนูสลัดก็คือ
อ่าถ้ามีจะได้ จะได้ขอไปทานหน่อย เออ ครับ
สำหรับหลายๆคนที่อาจจะอยากเนี่ยวันนี้วันศุกร์ด้วย
เออ
บางคนแบบว่าเอ้ย save ร้านไว้แล้วสุดท้ายคิดไม่ออกว่าไปร้านอะไรดีอ่ะเธอแบบนัดกันเพื่อน
ลุยจิ
Luigi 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 เลยไหม Luigi เลย
เออ Luigi เด้
เราไปกันได้เลยนี่ย่านนี้แล้วก็เชื่อเลยว่าเดี๋ยวหลายๆคนจะอยากไปแน่นอนเพราะว่าร้านสวยถ่ายรูปสวยเก๋
อาหารอิตาเลียนเนี่ยนะมีอย่างหนึ่งที่แบบห้ามพลาดเลยผมว่าเขาต้องมี พิซซ่าเตาถ่าน
เออ
ที่นี่ต้องมีแน่ๆเลยอะ
เนาะต้องมีหลายเมนูก็ลองเข้าไปดูเมนูไปดูบรรยากาศได้นะคะที่
ใช่ไหม
Facebook แล้วก็ ไอ จี ด้านล่างที่เราขึ้นไว้ให้หรือว่าถ้าอยากจะชัวร์อยากจะได้โต๊ะแบบแน่ๆเนี่ยอยากได้โต๊ะแบบบรรยากาศดีๆตรงนี้ค่ะโทรไปจองก่อนก็ได้เหมือนกันตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ
เออ รีซอตโต้สักจาน
เออรีซอตโต้ชอบรีซอตโต้มาก
อืม นะโอ้โหนี่นี่
ต้องกินต้องกินเนี่ย
Luigi
Luigi วันนี้วันศุกร์ตอนเย็นไม่รู้จะไปไหนไป
ลุยจิ
Luigi จบเลย